ดิฉัน นางอิ่มใจดีสวัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม จังหวัดนครปฐม เป็นธิดาคนที่ 8 ของคุณแม่แช่มพุทธนุรัตนะ ขออนุญาตกล่าวประวัติท่านพอสังเขป ประวัติคุณแม่แช่มพุทธนุรัตนะ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 6 คน คุณแม่แช่มสมรสกับคุณพ่อสมัครพุทธนุรัตนะ มีบุตรธิดาจำนวน 12 คน บุตรเขย 4 คน บุตรสะใภ้ 7 คน หลานเขย 4 คน หลานสะใภ้ 9 คน หลานย่า หลานยาย 25 คน เหลนย่า เหลนยาย 14 คน รวมทายาทคุณแม่แช่ม 75 คน ประกอบไปด้วย 1. คุณประเทืองสมรสกับคุณธเนศวงศ์เจริญ มีบุตร 1 คน ได้แก่คุณพระสินวงศ์เจริญ 2. คุณดารุณีสมรสกับคุณวินิตภูมิประเสริฐ มีบุตรธิดา 3 คน ได้แก่คุณพิเชษฐ์ คุณ Thananya คุณกัญญรัตน์ภูมิประเสริฐ 3. คุณวันลือ สมรสกับคุณประนอม ปัญจตุโล มีบุตรธิดา 2 คน ได้แก่ คุณสุภชัย คุณธนิพันธ์ พุทธนุรัตนะ ลำดับที่ 4 คุณรุจี สมรสกับคุณปัทมาพร นุชประเสริฐ มีบุตรธิดา 2 คน ได้แก่ คุณกฤษ คุณจิรสดา พุทธนุรัตนะ ลำดับที่ 5 คุณเบญจา พุทธนุรัตนะ สถานภาพโสด ลำดับที่ 6 คุณเสน่ห์ สมรสกับคุณพิมพ์ใจ สมสุขใจ มีบุตรธิดา 3 คน ได้แก่ คุณสลายุทธ คุณยุทธภูมิ คุณน้ำฝน พุทธนุรัตนะ ลำดับที่ 7 คุณธนยศ สมรสกับคุณชัญญาวุฒิ ทรัพย์ชื่น มีบุตรธิดา 2 คน ได้แก่ คุณธนกิจ คุณการวิชา พุทธนุรัตนะ ลำดับที่ 8 คือดิฉัน คุณอิ่มใจ สมรสกับคุณประสิทธิ์ดีสวัย มีบุตร 2 คน ได้แก่ คุณชยกิจ คุณชนะทิพย์ดีสวัย ลำดับที่ 9 คุณไพรัตน์ สมรสกับคุณเครือวันโตประสิทธิ์ มีธิดา 2 คน ได้แก่คุณ เครือไพรินทร์คุณรัตนวรรณพุทธนุรัตนะ ลำดับที่10คุณโกศลสมรสกับคุณชนกปาสนะบัวศรี มีธิดา2คน ได้แก่คุณจุฬาลักษณ์คุณนพชลักษณ์พุทธนุรัตนะ ลำดับที่10พระภัทรดรกะตะมะธัมโม มีบุตร3คนได้แก่ คุณสรัญยูคุณณพงศธรคุณสิริญญาพุทธนุรัตนะ ลำดับที่12คุณรัชอภรสมรสกับคุณธนกิจสุขสมนะมีบุตร1คนได้แก่คุณชัชพลสุขสมนะ โอกาสต่อไปขอมอบทุนการศึกษาและพัดลม ให้กับสถาบันการศึกษาดังต่อไปนี้ 1. ทุนการศึกษา โรงเรียนวัดท้ายหาดจำนวน 3,000 บาท ขอเชิญคุณแมวค่ะ 2. โรงเรียนวัดนางพิมพ์สมกิตติราชบำรุงเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะจำนวน 3,000 บาท 3. โรงเรียนวัดช่องลมธรรมโชติ 3,000 บาท 4. โรงเรียนบ้านดินโสจังหวัดกาญจนบุรี 3,000 บาท นี่โรงเรียนวัดท้ายหาด ค่ะ ขอบคุณค่ะ โรงเรียนต่อไปวัดช่องลมธรรมโชติค่ะ 4. โรงเรียนบ้านดินโสกาญจนบุรี 5. โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม จำนวน 6,000 บาท 7. ชมรมครูแนะแนวจังหวัดนครปฐม 5,000 บาท 9 7ขอโทษนะคะศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสมุทรสงคราม 3,000 บาท
ทางนี้เลยพ่อ
คุณครูใบเตยค่ะ
ครับ
คุณครูกาญจนา คุณครูใบเตยเดี๋ยวต่อเลยนะคะ โอกาสต่อไปขอมอบพัดลมครูใบเตยรอกันค่ะ ขอมอบพัดลมให้กับสถานศึกษา โรงพยาบาลวัดสำนักสงฆ์ดังนี้ค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ จังหวัดสมุทรสงคราม ให้พิธีมอบไปก่อนนะคะครูใบเตย 2 วัดป่าสุวรรณาราม วัดยาง วัดป่าสุวรรณาราม อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนม เชิญตัวแทนค่ะ 3 วัดป่าเวฬุพัฒน์ อำเภอแม่จันไปต่อเลยค่ะ 4 วัดทางจีนกลาง เชิญเอ๊ะ โอเคค่ะ 5 โรงเรียนบ้านดินโส จังหวัดกาญจนบุรี เชิญครูตุ๊กค่ะ 6 ครูตุ๊กเชิญค่ะ 6 โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล วัดโคกเกต เชิญคุณสุวรรณาค่ะ 7 สำนักสงฆ์ธรรมปีชา จังหวัดราชบุรี ธรรมปีชาเชิญท่านผอ.ค่ะ สำนักสงฆ์ธรรมปีชา จังหวัดราชบุรีเชิญท่านผอ.ค่ะ 8 โรงเรียนวัดบางตะคล้อง ขออนุญาตอ่านต่อนะคะ 9 สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 59 วัดเกตการาม ขอบพระคุณค่ะ โอกาสต่อไป กราบนมัสการ พระด็อกเตอร์ ภัทรดร กตะธัมโม เป็นตัวแทนวัด พระธาตุ ผาซ่อนแก้ว รับปัจจัย 100,000 บาท เพื่อสร้างเจดีย์บริวาร องค์เจดีย์ชเวดากอง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ กราบเรียนเชิญค่ะ สาธุค่ะ สุดท้าย ขอมหากุศลอันนี้อำนวยให้คุณแม่แช่มบังเกิดความสว่างไสว ไปสู่ภพภูมิที่เป็นมหากุศล โอกาสต่อไปขอเชิญคุณโกศลพุทธนุรัตนะ บุตรลำดับคนที่ 10 รำลึกพระคุณแม่ ขอบพระคุณค่ะ
ขอนอบน้อมคุณพระพุทธคุณพระรัตนตรัยอันประกอบด้วยคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ นมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป สุขสวัสดีผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงไม่พูด มากเหมือนกับทุกคืนเพราะว่าพระคุณเจ้าที่เทศน์ได้ตรงใจถ้าท่านได้ฟังนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการเป็นพรหมของลูกพรหมของ ตัวเองนะครับผมจะเล่าเรื่อง เล็กๆแต่มันใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตผม ก็คือคุณแม่นะครับ ท่านมีอาชีพค้าขาย ทราบแล้วนะครับแต่สิ่งที่ท่านกังวลใจมากที่สุดก็คือความซื่อตรง ความซื่อตรงท่านถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ การทำมาค้าขายก็คือขายกะปิเป็นอาชีพที่ ขายเนื้อสัตว์แต่ไม่ใช่มิจฉาชีพสำหรับทัศนคติของพวกเรานะครับคุณแม่ ไม่ยอมขายสัตว์ที่มีชีวิต ผม ก็ได้ปฏิบัติตามเช่นนั้นมานะครับแล้วสิ่งที่ผมเห็นนะครับกว่า 20 ปีหลังจากที่ท่านเลิกทำมาค้าขายท่านไปบวชชีนะครับอยู่ประมาณ 2 ปีแล้วท่านก็สึกออกมาเลี้ยง ลูกให้พี่สาวคนที่พูดเมื่อกี้นี้นะครับจนกระทั่งขณะนี้อายุ 20 กว่าปีแล้วครับ ในระหว่าง 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ผมคิดว่าคุณแม่ของผมรักษาศีลห้าได้เกือบบริสุทธิ์บริบูรณ์ จากคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ของผมผู้ที่รักษาศีลห้าได้บริบูรณ์คือความเป็นคนได้เต็ม 100% ถือว่าเป็นมนุษย์แล้วครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องตกนรก เปรตอสุรกาย ผมคิดว่าคุณแม่ผมนะครับไปสู่ภพภูมิที่สูงกว่านั้น ผมอยากให้ทุกท่าน รอนะครับวันนี้นะครับเป็นวันปลงสังขารหรือเผาหรือฌาปนกิจร่างอันไร้วิญญาณอันนี้นะครับ ของคุณแม่ผม โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับผู้ที่เสียชีวิตเขาจะต้องฉีดยา ภายใน 24 ชั่วโมง ผมมีความเชื่อว่าคุณแม่ของผม จะแตกต่างกับร่างที่ไร้วิญ ญาณของคนอื่นๆ ปรึกษากับน้องชายที่เป็นพระ ได้องค์ความรู้ ต้องบอกว่า เป็นครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้มีตัวตนที่ผมได้พบ คือพุทธวจนะนะครับ ผมอาจจะพูดผิดนะครับ เป็นคำสั่งสอนที่ผมดูจาก YouTube แล้วผมเกิดความเชื่อความศรัทธา เป็นความเชื่อความศรัทธาที่อิงกับพระพุทธศาสนานะครับ ผมต้องบอกว่าผมเชื่อเพราะว่ายังไม่มีสิ่งใดที่ฟังแล้วมันขัดกับครูบาอาจารย์ที่ผมสอบและที่ผมได้เรียนมา ผมถึงมีความเชื่อในเรื่องพวกนี้ ในวันที่คุณแม่ใกล้เสียชีวิตนะครับ ผมได้นำ YouTube เข้าไปเปิดให้คุณแม่ฟัง แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมก็เปิดธรรมะของหลวงพ่อชานะครับ บ้านที่แท้จริง ท่านอยากฟังนะครับ 51 52 นาที หมายถึงไม่ใช่คุณแม่ผมนะครับ ถ้าท่านอยากฟังอยากรู้นะครับ ท่านไปเปิดไปดูได้ครับ YouTube พวกนี้นะครับ ถ้าใครมีโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นแบบผมนะครับ รุ่นที่เขาสามารถสไลด์ได้นะครับ คุณสามารถเปิดฟังเรื่องของธรรมะ แล้วก็เลือกสรรเอานะครับว่าสิ่งใดที่ท่านควรรับไปพิจารณา ส่วนตัวผมนะครับ หลวงปู่ชา พุทธวจนะ ผมมีความเชื่อว่า สิ่งที่ท่านได้สอนเรานะครับ คุณพระท่านบอกไว้ครับ พรหมของลูกนะครับ ก็ อยู่ในใจ แล้วท่านจะเป็นพรหมจริงๆหรือไม่ วันนี้นะครับ เมื่อเปิดโลงวันนี้ ผมคุยกับน้องชายและบางส่วนแล้ว จะเปิดโลงดูนะครับว่าท่านเน่าไหมนะครับ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้เข้าห้องเย็น คือตู้เย็นนะครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จ เขาจะมีนะครับ เรียกว่าตู้เย็นหรือห้องเย็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณแม่ส่งโลงศพเข้าไปอยู่ในห้องนั้น แล้วนอนบนเตียงนะครับ ท่านเสียชีวิตในเวลา 20:50 น.ของวันที่ 16 พวกเราเตรียมการไม่พร้อม จึงขอฝากไว้ 1 คืนนะครับ แล้วนำร่างอันไร้วิญญาณของท่านมาในเช้าวันที่ 18 มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการรดน้ำศพ ผมสังเกตหรือจับนะครับ แขนท่านยังขยับเขยื้อน หน้าตาของท่านอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนตอนท่านที่มีชีวิตอยู่ แต่ความเปลี่ยนแปลงถือว่าน้อยมาก แล้วทุกคืนนะครับ ผมจะปีนขึ้นไป ดูร่างอันไร้วิญญาณของท่าน หลายคนว่าคนนี้ประหลาด คนนี้แปลก พระคุณท่านนะครับ ก็ปลงสังขารด้วยวิธีการ ผมไม่สามารถใช้คำพระได้ในเวลานี้นะครับ แต่สื่อให้ท่านเข้าใจว่าเราพิจารณาร่างของผู้ไร้ชีวิต ว่าวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นเช่นนี้ จะมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรมากมายขนาดไหน ท่าน ได้ฟังมาเยอะแล้วครับผมไม่สามารถจะอธิบายเรื่องเหล่านี้ได้ ผมปีนขึ้นไปดูร่างท่าน นะครับแล้วก็ไปเช็คว่าแบตเตอรี่หมดไหมนะครับเติมให้เต็ม เปิดให้ท่านฟังด้วยร่างที่ไร้วิญญาณเช้านะครับก่อนที่ผู้คนจะมาทำเหมือนเช่นเดิม ทั้งหมด5เช้า5คืน เมื่อเช้านี้นะครับเป็นเช้าที่6ผมก็ยังเปิดดูอยู่ผมจึงกล้าว่านะครับถ้าท่านเคยเห็นศพที่เสียชีวิตแล้วไม่ได้มีการฉีดยานะครับคงไม่อยู่ในสภาพเช่นนี้ พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าท่านอยากดู ผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเวลาวันนี้เขาให้ผมเยอะแต่ผมขอพูดน้อย เวลาที่เหลือนะครับผมถือว่าเป็นเวลาอันมีค่าสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ใช้เวลาอันนี้นะครับทำจิตให้สงบทำกายให้สงบ เพื่อสร้างกุศลให้กับตัวเองเมื่อท่านมีกุศลกับตัวเองนะครับท่านจะสามารถ ยกให้ใครก็ได้ตามที่ท่านต้องการให้ พระอาจารย์ หลวงพ่อพุทธที่นั่งอยู่ตรงนี้ท่านเน้นหนักหนานะครับทำบุญทำด้วยจิตทำด้วยกายทำด้วยใจถ้าท่านไม่มี ท่านไม่ได้ทำอะไรไปเลยครับท่านจะเอาบุญที่ไหนไปแจกจ่ายคนอื่น เขาเรียกมานะครับพระจะยัตถาสัพอะไรสัพพีเรียกมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ท่านยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเหมือนท่านไม่มีสตางค์อยู่ในกระเป๋า แล้วท่านจะเอาอะไรไปให้คนอื่น ครูบาอาจารย์ผมสอนมาเช่นนี้นะครับ ผมก็เชื่ออย่างนี้แล้วเชื่ออย่างสนิทใจ ไม่เคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผมเห็นคุณแม่เป็นตัวอย่าง แล้วผมก็ได้บางส่วนเท่านั้นนะครับหลังจากวันนี้นะครับ ผมจะปฏิบัติเข้มขึ้นโดยไม่ต้องสัญญากับใครสัญญากับตัวเองภพภูมิที่ผมอยากได้คืออย่างน้อย1 ใน 4ของคนที่เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าคือแค่โสดาบันเท่านั้นเองครับ แค่โสดาบันนะครับเขาบอกว่าแค่ 25% ผมฟังท่านมาแล้วผมเข้าใจครับว่าการที่จะสู่พระอรหันต์คือ 100% โสดาบันแค่ 25 โสดาบันแล้วก็อะไรฮะอนาคามีสกทาคามีนะครับขอโทษที่อาจจะไม่ถูกไม่ต้องนะครับแล้วก็พระอรหันต์ฉะนั้นเวลาที่มีอยู่ตรงนี้น้อยนิดตรงนี้นะครับผมถือว่าเวลาอันมีค่าขอให้พวกเราสงบกายด้วยท่าที่ท่านสะดวก ทำจิตให้สงบ จะเป็นอานาปานสติพองหนอยุบหนอสัมมาอรหังอะไรก็ได้ครับ ขอชวนเชิญทุกท่านครับณ บัดนี้ขอแค่เวลา เดี๋ยวนะ ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น เห็นไหมครับคำพูดของผมยังไม่สะดวกไม่คล่องเลยครับแต่จิตผมนะครับอยากจะไปอยู่ตรงนั้น ขอเชิญทุกท่านครับออกจากผมเลยครับ ผมว่านะครับเวลาเพียงเท่านี้นะครับบางท่านอาจจะจิตหลุดไปหรือเข้าไปได้มากมายนะครับส่วนขณะนี้เป็นเวลาที่ ผมขออนุญาตให้ท่านถอนจิตออกมาแล้ว มานะครับ อุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ท่านได้ทำในขณะในเมื่อขณะเมื่อกี้นี้เองครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบุญกุศลที่ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรเลยครับ ขอบพระคุณมากครับ สำหรับกิจกรรมของผมคงหมดเท่านี้และมีเวลาเหลือนะครับ ผมขอปรึกษาข้างหลังนิดนึงนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับเวลาผมเหลือ ขอ เชิญพิธีกรนะครับทอดผ้าผืนสุดท้ายนะครับ
ธัมมัง
อกุศล ธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมา วิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสเนนะปหาตาภาธัมมาภาวนายปหาตาภาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภาธัมมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมาณาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหคตารัมมนาธัมมาอัปปมาณารัมมนาธัมมาหีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิสัตตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุวันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อาชาตาธัมมาปหิทธาธัมมาอาชาตปหิทธาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิทธารัมมนาธัมมาอาชาตปหิทธารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนปฏิฆาธัมมา
ปัญจขันธา
รูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขาราขันโธวิญญาณ ขันโธทวาทสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนังโสตายตนังสัทธายตนังฆานายตนังคันธายตนังชิวหายตนังรสายตนังกายายตนังโผฏฐัพพายตนังมนายตนังธัมมายตนังอัฏฐารสธาตุโยจักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานธาตุคันธธาตุฆานวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุภาวีสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังธานินทริยังชิวหินทริยังกายินทริยังมนินทริยังอิทธินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยังสุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนาสิน ทริยังโทมนัสสินทริยังอุเปกขินทริยังสัตทินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญาสามีตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยังจัตตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังทุกขนิโรโธอริยสัจจังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง